เวลาที่เราซื้อของเรายังซื้อช่องทางออนไลน์ได้ เวลาที่เรารับงานแก้งานซ่อมเราก็รับช่องทางออนไลน์ได้เช่นกันค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็จะเป็นงานที่อันนะคะ ได้แก้ให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมแพ็คส่งแล้วค่ะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายอะค่ะของการทำงานนะคะ ก็คือแพ็คค่ะ แพ็คของแล้วก็ไปส่งที่ไปรษณีย์นะคะ คือช่องทางออนไลน์เนี่ยมันก็ตอบโจทย์มากๆเลยเนาะ เราค่ะไม่ต้องแบบมีหน้าร้านเลยลูกค้านะคะ สามารถส่งมาแก้ได้ไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหนอะค่ะ ก็สามารถส่งงานมาแก้ได้นะคะ และอีกอย่างนึงค่ะ เราจะได้ลูกค้าที่ช่องทางที่กว้างมากขึ้นด้วยนะคะ อย่างเช่นบางทีอะเราอาจจะรับงานแค่ในพื้นที่ที่เราอยู่ใช่ไหมคะ แล้วราคามันอาจจะไม่ได้ตามที่ต้องการใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นอีกปัญหาหนึ่งเนาะของช่างหลายๆคนที่บอกว่าไม่สามารถอัพราคาได้ แต่การที่เราค่ะรับช่องทางออนไลน์เนี่ยเราก็จะได้กลุ่มลูกค้าที่กว้างมากขึ้น และเขามีกำลังจ่ายมากขึ้นนะคะ ค่างานมันก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ข้อดีของการรับงานช่องทางออนไลน์อีกอย่างนึงค่ะ ก็คือเรานะคะไม่ต้องมีหน้าร้านเลยค่ะ รับงานอยู่ที่บ้าน ทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ งานเสร็จก็แค่ส่งกลับนะคะ ค่าส่งไปส่งกลับค่ะ ลูกค้าก็เป็นคนรับผิดชอบนะคะ เราไม่ได้รวมในค่างานเนาะ ในค่างานแก้ค่ะ แต่ว่าทุกๆอย่างค่ะ เราก็จะต้องแจ้งให้ลูกค้าได้ทราบก่อนตั้งแต่แรกนะคะ อย่างเงี้ย อย่างลูกค้าที่เอามาแก้กับอันค่ะ หลายคนนะคะ ก็อยู่ต่างจังหวัด อยู่ภูเก็ต อยู่เชียงใหม่เงี้ยค่ะ อยู่ขอนแก่น ก็ส่งมาแก้นะคะ หรือว่าในเขตพื้นที่อยู่กรุงเทพด้วยกันค่ะ เขาไม่สะดวกมา เขาก็ส่งไปรษณีย์มาเช่นกันนะคะ เขาเนี่ยเสียทั้งค่างานแก้ ค่าส่งไปส่งกลับนะคะ เขายอมเสียนะคะ เพราะอะไรเหรอ ทำไมเขาถึงส่งมาไกล เพราะว่าเขาค่ะบาดเจ็บจากช่างที่เขาเคยเอาไปแก้มาเนาะ แล้วก็งานค่ะไม่โอเค หลังจากแก้มาเนี่ยค่ะ เขาก็ใส่เสื้อผ้าไม่ได้เนาะ แล้วเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ค่ะ ฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าเขาค่ะเจอช่างที่ถูกใจนะคะ ไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหน หรือว่าไม่ว่าค่าใช้จ่ายนะคะ มันจะสูงขึ้น เขาก็ยอมจ่ายนะคะ คืออันจะบอกเพื่อนๆแบบนี้เนาะ อย่างบางคนนะคะ อาจจะมองว่าค่างานแก้แพง แล้วก็แถมลูกค้าเนี่ยจะต้องส่งมาแก้อีก ทั้งค่าส่งไปส่งกลับ เขาจะส่งมาแก้จริงๆเหรอ เขาส่งมาแก้จริงๆค่ะ คนที่เขาเนี่ยซื้อเสื้อผ้ามาค่อนข้างแพงเนี่ย เขาก็ต้องการช่างที่สามารถแก้ไขเสื้อผ้าให้เขาได้ ราคางานแก้นะคะ เขาไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยนะคะ ซึ่งบางทีช่างเราอาจจะคิดมากเองด้วยซ้ำเนาะ ซึ่งลูกค้าจริงๆค่ะ เขาแค่ต้องการคนที่แก้งานให้เขาได้แล้วงานค่ะ ตอบโจทย์เขาใส่ออกมาสวยแค่นั้นเองค่ะ เขายอมจ่ายอยู่แล้ว ช่องทางออนไลน์ก็เป็นอีกช่องทางนึงนะคะ ที่เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบทำงานอยู่ที่บ้าน แต่การที่เราค่ะจะรับงานช่องทางออนไลน์ได้เนี้ย เราค่ะจะต้องเก่งในระดับหนึ่งด้วยนะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นค่ะ ในการคุยในการสื่อสารทุกๆอย่างค่ะ เราจะต้องมองงานให้ออกแล้วก็ตีโจทย์ให้แตกในการแก้ ในการที่เราค่ะจะแก้ตั้งแต่แรกเนาะคือเราต้องคุยกับลูกค้าให้เคลียร์เลยตั้งแต่แรก แล้วก็เวลาค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อย่างอันเวลาอันแบบรับงานมาเนี่ยอันก็จะระบุเวลาเลยนะคะ ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่แล้วอันค่ะ ก็จะทำตามให้ได้ตามนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานของอันเนาะที่อันนะคะเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้เห็นนะคะ ว่าอีกมุมหนึ่งของงานซ่อมงานแก้นะคะ เราก็รับช่องทางนี้ได้เหมือนกันนะคะ ใครที่อยากจะเดินตามเส้นทางที่อันกำลังทำอยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ค่ะ หรือว่า เป็นช่างที่ รับงานมาอยู่แล้วนะคะแล้วก็อยากจะรับงานช่องทางออนไลน์ อยากจะมีความรู้อะไรเพิ่มขึ้นนะคะ ก็สามารถสมัครช่องทางออนไลน์ เรียนซ่อมเสื้อผ้าออนไลน์ได้นะคะ อันก็จะอยู่เป็นที่ปรึกษาให้ค่ะ พร้อมกับช่วยแนะนำนะคะ อะไรที่เราค่ะ อาจจะยังทำไม่ได้นะคะ อันก็จะอยู่คอยเป็นที่ปรึกษาให้นะคะสำหรับมือใหม่ก็สามารถเรียนได้นะ เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ น่าสนใจมากๆนะทุกคนคืออาชีพซ่อมเสื้อผ้าเนี่ยเพราะว่าเราค่ะรับงานง่ายลงทุนแค่ครั้งเดียวค่ะในตอนแรกที่จะซื้อแบบ อุปกรณ์เนาะซื้อแบบเครื่องจักรอะค่ะแค่นั้นเองพอหลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็ซื้อแค่เล็กๆน้อยๆเองค่ะ เป็นอาชีพที่ถือว่าโอเคนะ แล้วเราค่ะมีอิสระด้วยได้ทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ ลงทุนน้อยค่ะ และต่อจากนั้นก็รับเงินนะคะ เรื่อยๆเลย เครื่องจักรนะคะ ก็ใช้ยิงยาวเลยค่ะ 20 ปี คุ้มมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจช่องทางนี้นะคะ ก็สอบถามใต้คลิปนี้ได้นะคะ อันก็มีสอนเป็นคอร์สออนไลน์นะคะสำหรับมือใหม่คนที่ยังไม่เคยทำนะคะ ก็สามารถเรียนได้นะคะ ไม่เคยมีประสบการณ์ไม่มีพื้นฐานในการแก้งานซ่อมนะคะ ก็สามารถที่จะเรียนได้เช่นกันค่ะ อันก็จะสอนให้ตั้งแต่พื้นฐานนะคะ จนระดับมืออาชีพเลยค่ะ แล้วพอเราเก่งขึ้นเรามีประสบการณ์มากขึ้นนะคะ เราก็รับงานได้ ไม่จำเป็นต้องไปเปิดร้านนะคะ รับช่องทางออนไลน์แบบที่อันทำนะคะ ได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ อันก็ขอฝากคลิปไว้ด้วยนะคะขอฝากคอร์สออนไลน์ไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สอบถามอันได้เลยค่ะ